มาเรียนรู้คำศัพท์เยอรมันระดับอาสวัยที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันอีกค่ะพร้อมคำอ่านและคำแปลไทยเรียนวลนิดพูดได้แน่นอนค่ะ d e Deutsch l e r n n n m a c s t Spaß การเรียนภาษาเยอรมันสนุกมาเริ่มกันเลยค่ะ d i m m ö g l i c h k e i t Die m ö g l i c h k e i t ความเป็นไปได้ Hoffnung die Hoffnung ความหวังเดทรามเดทรความฝัน das g e f ü h l das Gefühl ความรู้สึก die angst die angst ความกลัว die sorge die sorge ความกังวล das vertrauen das vertrauen ความเชื่อใจ ดีเกดวลด t ความอดทนดีเอนชายดุ e n t s c h ช i d u n งการตัดสินใจ d ด r ะ e รสเพคตเ r e คตความเคารพ ด w o r น u n g d i ุ v ด r a n น w o r t u ุ g ความรับผิดชอบดีเอ็นวิกลุ่มดีเอ็นวิกลุ่มการพัฒนาดีอุ่มเว t ด์ e Umwelt, สิ่งแวดล้อม Das Klima Das Klima สภาพภูมิอากาศ Der Sturm Der Sturm ไฟฟ้า Das Licht Das Licht แสงสว่าง ดเมืดเมอรขยะดีเมเทรนนุ่ดีเมเทรนนุ่งการแยกขยัดีบเทอรีดีบตเทอรีแบตเตอรีตตร่ d e สตูมอ um ัลฟ s าเ l สตู t อัลฟ่าประดยชน์เดับดรีาร์ a ัวดือ e รีาร์ตัวการซ่อมแซมดีเทคิ e ดีเทค닉เทคโนโลยี ดัสเกอร์เดดสเกร์เอุปกรณ์เดบิลชเดบิชมหน้าจอดีดไทยดีดาไทยไฟ de drukker de drukker เครื่องพิมพ์ das password das p a s s w o r t รหัสผ่าน das internet das internet internet Die Anmeldung. Die Anmeldung. Das Formula. Das Formula. Beform. Die Nachricht. Die Nachricht. ริอความด s สเกสรูดดัสเก r พู h การสนทนาด s สมิสเฟสเทนิสด m ส s ิสเฟสเทน i สความเข้าใจผิด เดออุนท่าชีสเดออุนท่าชีสความแตกต่างดีเกมัยสามไข่ดีเกมัยสามไข่สิ่งที่เหมือนกันดัสบายสเปียร์ดัสบายสเปียร์ตัวอย่าง d ด a s ะส z เดาซะส์ปรียวดีเบดอยถุงดีเบด u ยถุงความหมายดีอูเบเซ u ุ e ดีอู s e เการแปร ดิช布拉克ดภาษาเดชูเลลนักเรียนชายดิชูเลรรินนักเรียนหญิง Das Fach Das Fach Die Hausaufgabe Die Hausaufgabe Kanban Der Stundenplan Der Stundenplan Tarangrian ดีพร so ูฟฟม์การสอบเบสเท่นบสสอบผ่านวิดาโฮลนวทบทวนเฟรเบสน แฟร์เบสันปรับปรุง sis c o n s e n t i e r n sis c o n s e n t i e r n ตั้งใจจดจอ่อ d e m e r l i s h k e i t d e m e r l i s h k e i t ความเป็นไปได้ d h e hope หนุ่ม Die Hoffnung ความหวัง der Traum, der Traum ความฝัน das Gefühl, das Gefühl ความรู้สึก die Angst Die Angst ความกลัว Die Sorge d i e Sorge ความกังวล Das v e r t r a u e n d a s v e r t r a u e n ความเชื่อใจด e g e ด u ว d ดีเกดูดความอดทนดีเอ็นชายดุงดีเอนชการตัดสินใจดอะ r รสเ p ็กต e ความเคารพดีเฟนวอร์ u ุง ดีเนบทุความรับผิดชอบดีเอ um. ็นวิกล um. ุมดีเอ็นกุการพัฒนาดีอุ m มเว t ลด์ดีอุมสิ่งแวดล้อมดัสคลีมา ดัสคล i มาสภาพภูมิอากาศเดสทร m มเดสทรูมไฟฟ้าดั l i ิชต์ดัสลิชต์สงสว่างเดเมล เดเม่ ल, ขยับดีเมินเทรนนุ่งดีเมินเทรนนุ่งการแยกขยับดีบารเทอรี่ดีบารเทอรี่แบตเตอรี่เดสตรูมอัลส์ฟาร์ เดสตูมอัลฟาประโยชน์ดีรีพาราทัวดีรีพาราทัวการซ่อมแซมดีเทคนิคดีเทคนิคเทคโนโลยีดดสเกร์เรจ das karet uppakan de bilchim de bilchim thai di thai fai de เดรรุกเครื่องพิมดัสพาสว s ร์ดดัสพาสวิร์ดรหัสผ่านดัสอินเทอร์เน็ตดัสอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตดีอันเลดุง Die Anmeldung. Das Formula. Das Formula. Beform. Die Nachricht. Die Nachricht. ด g e s ก r ä c h d a ั Gespräch. การสนทนา e r s t ä n d n i s ท a s m ด s s มิส s t ä เ d น i สความเข้าใจผิดเดออนทาชิส Дer ออนทาชิส ความแตกต่างดีแกไม้สามไข่ดีแกไม้สามไข่สิ่งที่เหมือนกัน Das Beispiel Das Beispiel ต <Das Beispiel. S 1> ัวอยา่าง Der s a t z Der s a t z ประโยคดีเบดอยทุงดีเบดอยทุงความหมายดีอุบเซซุมดีอุบเซซุมการแปรดีสปราคดีสปราค ภาษาเดชูล่าเดชูล่านักเรียนชายดิชูล่ารินดิชูล่ารินนักเรียนหญิงดัสฟักดัสฟัก วิชา t ี e h าส s e of กา e h ดี s ฮาส์ัฟกาเบงานเดอะ t ตูด n ้นนเด t ะสตดนพลนตารางเรียนดีพร f ฟุง ดิปร so ูฟมงการสอบเบสเท่นเบสเ g e นสอบผ่านวีดหโฮลนวีดโฮลนทบทวนเฟเบสันเฟเบสัน ปรับปรุง s i สคอ n เซ i e r e n n s ี n คอ n เซนที r e n ตั้งใจจดจอ่อขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ฟังและฝึกฝนมาจนถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากสนใจคอร์สออนไลน์45บทสนทนาเยอรมันสำหรับมือใหม่กดลิ้นด้านล่าง เพื่อดูคลิปตัวอย่างฟรีแล้วมาฝึกฝนและพัฒนาภาษาเยอรมันไปด้วยกันนะคะและพบกันใหม่บ๊ายบาย